วันนี้ก็นี่นะครับ นายธนูมานะครับ ลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาเที่ยวกินหมูกรอบโหน่งนี่แหละมานี่ครับ โอ้โห จะไม่กรอบนะครับเดี๋ยวเอาหนังลง เสร็จแล้วก็ลงกระทะเลย โอ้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  ทอดชิวๆน้ำมันไม่ระเบิดแต่มีตกใจได้นิดหน่อย นี่นะครับเราก็จะลงแบบไฟแรงไฟแรง
ใส่อะไรบ้างนะครับเกลือหรือเปล่า
ใส่เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู อันนี้เอาไปทาหนังนะครับให้ให้ให้หนังเขา ตึงๆนี่นะครับแล้ว อ่ะอ่ะดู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  อืม
ไหนฟองดีครับเพราะมีที่รอง
อ่า
คนมีที่รองต้องเอาน้ำมันราดเองสวสว
ใช่ แต่เขาไม่มีที่รองเขาก็น้ำมันราดนะครับเสียเวลา
ครับ
อันนี้เขาจะโชว์ไงพวกโชว์โชว์หนังพองปุ๊บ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 อันนี้เราไม่ต้องเสียเวลาโชว์อะ
ครับผม
นี่ครับทอดเลย แบบนี้นี่
ฟังเสียงครับผม
มาหมูกรอบทอดเสร็จแล้ว
โอ้โห
อ่ะชิมเลย
ผมครับ โอ้ผิดอัน
ผิดอันบ้าเปล่า
หยอก โอ้ดูครับต้องดูข้างในครับ ชั้นที่กรอบๆ หืมแห้งเหงือกเลยกรอบกรอบ
<laughs>
อืมตรงเนื้อทำให้รสชาติแบบ แซ่บมากครับผมอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม
นี่นะครับก็
อืมหนา
อืม
ๆกรอบมากแล้วก็พอดีนะครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาผัดกระวานนี่คือกระวาน นี่ เดี๋ยวหั่นหมูกรอบก่อน อือ
กรอบมาก
นี่นะครับมีดคมๆนี่กับหมูกรอบๆจะขาดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับนี่
กระวานนี้ เป็นใบไม่ใช่แบบพี่น้อง
อ่าคล้ายๆข่านะครับคล้ายๆข่า
เรียกว่าเป็นกระบาลกระวานใส่ใบพะโล้
อืมไม่ใช่
หืม ฟินทุกคำ
อืม
ขอบคุณมากครับคุณนี้ขอไม่ รบกวนกินข้าวสักวันหนึ่ง
อืมได้มาทุกวันเลยก็ได้
มันย้ายบ้านมาแล้วครับผม
อืม
มาหาแฟนทางนี้แล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยว
ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ยังครับ
เฮ้ย
จริง
นี่ ระดับนี้แล้วโอ้โห มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะโขลกนะครับ โขลก โขลกเป็นป่ะ
ใช่ครับ
อะไรเนี่ยโอ้โหแกยังกรอบไม่เลิกอีก
อื มสุดยอดมาก
นี่จะมีพริกกระเทียมพริกกระเทียม อ่ะกินแล้วกินเลยต่อโขลก
อันนี้กระวานหั่นไว้แล้วครับ
กระวานหั่นแล้วอันนี้กระวานหั่นแล้ว หั่นแล้วเมื่อกี้ยังไม่หั่นโอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวขอชิมหน่อยพริกยูนี้จะเผ็ดไหมครับผม อืมไม่เผ็ดครับ เจอลูก อืมเผ็ดไม่เผ็ดครับผม อีกลูกครับผม
เฮ้ยเฮ้ยทำไร
เอามันจะหมดก่อน
เฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ชอบครับเดี๋ยวซิมพริกระยองหนึ่ง
เอาพริกเนี่ยบ้านผมปลูกเอง นี่
แซ่บมากเลยครับพอดี
นี่ปลูกเอง อะไรของเขาเนี่ย
ตำละเอียดนะครับหรือว่าเอาจับ
จับจับจับพอแล้ว พอไปไว้หลังบ้านเลย นี่นะครับพริกกับกระเทียมเนี่ยเราจะใส่ ในถ้วยเดียวกับ กระวานเลยนะครับ กระทะนี่ก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ คลึงน้ำมันให้ทั่วกระทะ ใช้ไฟแรง เครื่องที่โขกไว้พร้อม ใส่เลย ใส่เลย โอ้ย
อัตโนมัติเลยครับผม ขอด้วยขอด้วยขอด้วยหน่อย
อ่าอ่าเบาไฟนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมูกรอบก่อน อ้าวเอาเฮ้ยลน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  อ่ะเขย่า
ครั้งแรกนะครับนี่ ตั้งไงพี่
อ่าอ่า น้ำปลาดิ โอเคเขย่าต่อ อ่า ซอสเห็ดหอม อันนี้เพิ่มความเข้มข้นอ้าว อันนี้น้ำตาล นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
อ่ะมืออาชีพดีกว่าโอ้โหมือเดียวด้วยโอ้โห พ่อต้องดีมากเลยครับผมแข็งแรงการทำอาหารก็ต้องแข็งแรงครับผม
อ่า ตอนเด็กๆไอ้ชอบว่าบ่อย
อ๋อ ทางเดียวกัน
<laughs> โอเค พอ
เดี๋ยวรอชิมครับผม โอ้ขอโทษเมื่อกี้ตาถอยผมเลย
ผมยกนิ้วเดียวเมื่อกี้นี่ หมูกรอบกระวานพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หอมกรอบแน่นอน หมูกรอบกระวานขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ
ให้ผมชิมก่อนป่ะ
นี่ก็จะเอาชิมครับชิมครับชิมครับผมผมทำผมจะชิมทำไมเราปะโท
ขอบคุณครับ โอ้ยพริกหน่อยเกิน
นี่นะครับอันนี้พริกเยอะแล้วนะครับ
ชอบชอบครับผม
ไม่ใช่อันนี้พริกเยอะแล้วนะ
อ๋อครับผม
ไม่อันนี้พริกเยอะแล้วนะ
กระวานมันเผ็ดไหมพี่น้อง
มันไม่เผ็ดครับมันจะหอม
ครับ
หอมแบบชิวๆอ่าคล้ายๆกันนะครับเราใส่กระวานไปด้วยนะครับ
สไตล์คั่วพริกเกลือไหมครับนี่ มาครับผม
และเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ก่อน
พริกเผ็ดพริกพริกพริกอ่ะ
อื้อหือ
เอาแล้วแกจะกินหมูกรอบทำไม กินพริกอย่างเดียวก็ได้มั้ง
โคตรแรง
โอ้โหอันนี้พริกขี้หนูสวนของแท้นะครับอืม
อื้อหือ
กระวานเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรทางนี้นะครับก็จะมีความรสชาติหอมนะครับถ้าใส่มากก็จะฉิว เอาใส่แบบพอดีพอดี
ถ้าเป็นสไตล์คิงนี่จะพอดีอันนี้มันเริ่มแบบผิวขึ้นมาหน่อยครับ
อ่า
แต่รสชาติ
อืม
แซ่บมากผม
แล้วหมูกรอบแล้วก็ชิมไปแล้วนะครับว่าเป็นกรอบ
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับโอ้โห
ฮะมากมายมหาศาลเลยเหรอโอ้ร้อยแปดพันเก้า
สุดยอด ครับผม ขออีกขออีกนิดครับผม
อ่าเอาเลยเอาเลย
อื้อหือ
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ
หมูกรอบพี่หลงสิ่งที่ผมกรอบแบบนื้อหนังแบบครับแบบเอกลักษณ์มากเลยกรอบทุกหนังเลยทุกตรงเลยครับผมข้างในนุ่มฉ่ำ
อืม
สุดยอดครับผม ครับ
เป็นไงครับรสชาติมันเป็นยังไงครับ
ละมุนครับผม
ละมุนนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อื
แล้วก็หอมแบบ
ม
อะไรนะครับ
หอมกระวานกระวาน
กระวานเหมือนคาแก่ครับผมแต่ว่าหอมแห้งมากเลย
อ่า และ และเขามีดราม่าอะไรกันครับในช่องคุณเนี่ย
จะเป็นแบบ
เขาเขาเขาเห็นว่ามามามากินกับผมเนี่ยแล้วบอกว่าเดินทางมาไกลจังเลยปกตินี่กินกับก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำเพิ่ม
<laughs>
ร้านน้ำเพิ่มคืออะไรคือใครครับ
เอาเพิ่มไปคือแบบเหมือนพี่แหละครับผมทำกับข้าวเซียนประจำพื้นที่
อ๋อแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แต่ก่อนขายครับ
อื
หลังๆแบบพี่เขาขายไม่ทัน
ม ขายไม่ทัน
ครับ
ปิดร้านแม่งเลยอ๋อ
<laughs> ผัดแต่ข้าวแบบนี้ก็สุดยอดแล้วครับฝีมือฝีมือในการผัดสุดยอดข้าวต้มกุ้ยแบบหูก็โอเคประมาณร้านแบบนั้นนะครับเลยเซียน
อื ม อ๋อ แล้วนี่นี่เลาะมายังไงถึงระยองเนี่ย
ก็แบบเราต้องการออกจาก ที่เราถ่ายคลิปอยู่บ้านเราเป็นคนทำคลิปอยู่แล้วนะพี่น้องเราต้องต้องเปลี่ยนบรรยากาศครับผมแล้วก็เดินทางแล้วก็
อ่า
สไตล์แบบชอบคนที่เราชอบเป็นไอดอลของเราเป็นเพื่อนที่แบบเก่งกว่าเรานี่ครับขอแบบไปเล่นด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยมาหาพี่โหน่งมาเรื่อยๆครับ
มาเล่นด้วย
ครับ
มามากับใครมาเล่นด้วย
เอาคนเดียว
ฮะ
คนเดียวโดดๆต้องกีตาร์มาเล่นเพลงพี่ปูแล้ว
เอาเลยโอ้ แน่ อยู่คนเดียวโดดๆครับผมก็
<laughs> ขอบคุณพี่โหน่งใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้าน
แถวหน้า
รอชม อี พี หน้า